วิดีโอของดีน่า Thank you for watching my video.
ขอบคุณค่ะ ก็ อันนี้วันนี้ก็พาเด็กๆ ไปกินไอศครีม ร้านเกาหลี นู่น เดี๋ยวเดี๋ยวยูทูบเบอร์ก็จะลงทุนหน่อยนะคะ แต่ไม่เอาหน้ามา หัวโปกมันอยู่นู่น หัวโปกนู่นเดินไปแล้วนะคะ เขาเด็กบอกว่าทำไมไม่ขับไม่นั่งรถไป บอกว่าทุกคนน่ะ ต้องขยับเขยื้อนร่างกาย ออกกำลังกายบ้าง นอนเดี๋ยวก็มือหงิกขาหงิกขาง่อย <laughs> เด็กเด็กนานาชาติพ่อแม่เขามาฝากไว้กับโรงเรียนประจำนี่ก็คือไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย พาออกกำลังกายก็เป็นไฟต์บังคับ อะไรก็แบบสบายๆนะ อากินโชว์กินโชว์เสียงเด็กหน่อยมุนอ่ะให้พอให้ daddy อ่ะ big one พอพอหันมา ไอ้ล่ะคำไงล่ะคำไงหันดีๆได้ไหมล่ะว่าแมงวัน เอาเร็วๆเร็วๆสิถือกหนาเพิ่นหนาผู้อื่นเอากินคำใหญ่ก่อนกินคำใหญ่อามีถ่ายรูปอยู่ นั่น
That look like a tissue.
ฮะโอเค
Yummy? Cheers. Oh my God, this is too much.
เดี๋ยว
This is too big for one person.
Are you gonna be able to help me with mine? <laughs>
อือฮึโอเค อร่อย กิน
这样你吃。
She said you should.
อืม ว้าวแซ่บบ่แซ่บบ่
He said it's yummy.
Yummy.
It's yummy.
他问你好不好吃，你就说好吃，对不对？
อันนี้ทั้งวงมันเหรอคนเดียว กินหมดนะอ่ะถามบอกว่ากินให้หมดนะ
Can you eat it all?
เออ กินไม่ให้หมดไม่ให้กลับบ้าน
He said when you don't eat it all, you cannot go back to boarding house.
OK OK。
หัวเราะนี่เขาเรียกอะไรภูเขาไฟไหม
ไม่แน่ใจค่ะ
แต่ละคนมันสั่ง ไม่รู้ใครสั่งคนนี้หรือเปล่า แว่นแว่น
다 초콜릿이야
เอากินหมดแล้วแสบบอแสบบอ
Stop.
Yummy.
No, this like so sweet. I can't taste the
โอ้ไม่ใช่สิ
เขาบอกว่าหวานเกินไป
โอ้หวานเกินไป
초콜릿이잖아 병신.
แต่ละคน
초콜릿이 왜 뿌려?
Give this to me.
อันนี้เป็นรังผึ้งใช่ไหม
Waffle ค่ะ
Because I ordered mango and vanilla. Like I think this is all vanilla. So
Should we just give to him?
Yeah, you can give it to him.
นิดหน่อย จับปูใส่กระด้ง เข้าบ้านต้อนต้องต้อนเข้า ต้องต้อนเข้ารับสมัครหลายอัตราอยู่นะคะ ใครที่ตกงานอยู่นะ <laughs> นะคะอ้าวต้อนเข้าแล้วค่ะ โอเค จบพอซ้ำนี้กันขอบคุณนะคะ
ดูวิดีโอของดีน่า Thank you for watching my video.
ขอบคุณค่ะ